สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็เข้าป่ามานะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับหมู่เอครับ
สวัสดีครับผมหมูเอพาเที่ยวนะครับ
ครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาหมู่เอนะกลับมาเข้าป่านะครับ มา เราวันนี้เราจะไปหาหน่อไม้กันเนาะหมู่เอ
ใช่หาหน่อไม้หาเห็ดเขาบอกว่าเห็ดออกนะวันนี้นะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามลำห้วยนะแล้วก็จะไปหาหน่อไม้ตามในป่านะ โอเคครับ ก็หากชอบคลิปแบบธรรมชาตินะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ มาอยู่พร้อมกับหมู่เอนะหมู่เอนี่จะบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเดินป่ามากๆเลยนะครับ
ใช่พี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าเห็ดโคนกัน
ไปล่าเห็ดโคนกันนะครับ เห็ดโคนชอบขึ้นในแบบที่ชื้นๆนะครับพี่
ใช่ตอนนี้เราเป็น
นี่มา
ที่
นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่กัน ตามริมห้วยนะพี่ๆ
มีปลา
คือเราไม่ได้ตั้งใจแบบจะมาหาแบบเยอะๆนะครับ
ลอง
เรามาเดินป่าด้วยนะ
มีปลาด้วยพี่บุญ
ใช่ครับ มีปลาด้วย นี่
ดูน้ำ
ลงไปเลย
โอ้โหพี่บุญ
เฮ้ย
ดูก่อนเลยนะทุกคนนะ
ใช่
ตอนนี้ก็เขาบอกว่าเห็ด ผมไม่รู้ว่า
ตรงนี้นี่
เจอเห็ดโคนหรือเปล่า
ดูร่มรื่นมากๆเลยนะมู
ใช่ครับพี่
นะครับ ดูสังเกตที่กอกอลวกนะ
แล้วก็ร่วมเขียวเลยนะ
ใช่กอลวกเขียวเลยนะครับนะครับ ก็จะมีพวกหน่อไม้ด้วยนะ
ใช่ ตอนนี้เราก็เดินมานะบรรยากาศก็ร่มรื่นนะเหมือนฝนจะตกเลยนะพี่บุญ
ใช่ เหมือนฝนจะตกครับ ตอนนี้
โอ้โหหน้า
นี่
ก้อนหินเต็ม
เป็นหน้าผาหินนะครับ โซนนี้จะบอกว่าผมยังไม่
ไม่เคยมาเลย
ไม่ได้ไม่ได้เคยขึ้นมาเลยนะ
ใช่ครับ
ขึ้นมาสูงสุดแค่ตรงนี้เลย
ใช่
ก็วันนี้ก็เลยพาหมู่เอมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงนะครับจะได้
เราจะเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะพี่บุญนะ
ใช่ครับ
ดูก้อนหินนะ
อุ้ยปลาเต็มเลยหมู
ไหนตัวเดียว
เนี่ย เป็นปลาตัวเล็กๆอะ เห็นปะ
โอ้โหถ้าเราตั้งแคมป์ตรงนี้เหมาะเลยนะ
เหมาะเลยครับ ดูดิ ปลาตัวเล็กๆเต็มเลย
มีปลาอะไรด้วย
อุ้ยอะไรวะ อ๋อมีลูกมะเดื่อเหรอหมู
แล้วร่วง
ใช่ปะ
ลูกอะไรไม่รู้ร่วงไม่รู้นะตกใจ
ตกใจเลย ไปมูไปข้างบนนี้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะนะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะมู
พี่วุ้นพี่วุ้นไถปะนะ
เฮ้ยเหมือนเมาคีเลย ใช่เปล่า
เมาคีเหรอ เออใช่ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ใช่เปล่าใช่เมาคีเปล่า
ใช่พี่ เมาคีนี่ทำร้ายคนเหรอ
เมาคี เฮ้ย
เมาคีนี่เขาทำร้ายคนนะพี่
ไม่ไม่ทำร้ายไม่ทำร้าย
เขาทำร้ายนะ
ใช่ แล้วขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ เอาตรงนั้นเป็นหน้าผาไงพี่
ใช่ใช่นะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆครับ เราก็มาเจอกับเมาคีนะ ไม่รู้ว่ามาในป่านี้ได้ยังไงนะ
ใช่ครับ
ดูดิ นู่นครับนู่นครับเมาคีอยู่ข้างบนนู้นนะเมาคีลงมา ลงมาลงมา นี่ครับ
ลงมาได้เปล่าไม่รู้
ไม่รู้ว่าลงมาได้หรือเปล่านะอันนี้
เมื่อกี้
คือเมาคีนะครับ
เมื่อกี้ผมก็นึกว่าลูกไม้ตกอ๋อที่ไหนได้มอคีเขาหาของกินใช่ไหม
ใช่ ใช่เขาน่าจะมาหาของ ของป่ากินนะครับเห็นไหมนู่นน่าจะลงมาไม่ได้เราอาจจะต้องขึ้นไปหาเขาหรือเปล่าหมู่เรามีอะไรให้เมาคีกินบ้างไหม
มันต้องมีผลไม้แถวนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเก็บผลไม้มันมีผลไม้
ใช่ผม ผมมี มีผลไม้มาอยู่นะ
ใช่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวหมู่ถือให้ผมหน่อย
อืมเดี๋ยวดูพี่บุญ อ่ะเดี๋ยวให้พี่บุญเข้าไปคุยกับเขานะพี่บุญน่าจะคุยรู้เรื่องนะ
เตรียมผลไม้มาเยอะเลยวันนี้
อ๋อ
มาเข้าป่าเรา
ก็คือเราเดินป่านี่ของเสบียงเราไม่ขาดอยู่แล้วนะพี่บุญนะ
ต้องมีเสบียงครับ
ใช่ครับของเสบียงไม่ขาด แต่ถ้ามากับหมู่เอเนี่ยไม่อดตายแน่นอนครับทุกคนนะ
นี่เดี๋ยวขึ้นไปให้มังคีก่อน
โอ้ ให้เขาลงมาได้ไหมพี่
ฮะ
นี่ให้เขาลงมาตรงชายน้ำเนี่ย
นู่น น่าจะลงมาไม่ไหวแล้วมั้ง
เดี๋ยวเรียกเรียกล่อล่อเขาลงมาก่อน
เมาคี ผลไม้
ล่อเขาลงมาก่อน
เฮ้ยไม่รู้ว่า
เขาไม่รู้ว่าเป็นผลไม้หรือเปล่า
จริงเหรอเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนะ
ขึ้นได้ไหมพี่
กินได้ป่ะไม่รู้
มันชันนะพี่นะ นู่นนู่นเมาคีอยู่ข้างบนนะทุกคนนะนู่น เดี๋ยวพี่บุญ
เมาคีนี่จะบอกว่าเป็น คนป่าที่นิสัยดีนะ
ใช่ครับถ้าเราไม่ทำร้ายเขารู้นะว่าคนจะทำร้ายหรือไม่ทำร้ายนะ
ใช่ใช่
เราต้องเอาผลไม้ไปล่อก่อนพี่ โอ้โหบุญชันมากเลยพี่
โหโคตรชันนะ
อ่ะ โอ้ดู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  โอ้โหสูงมากครับพี่บุญ อ๋อเขาเก็บไปแล้วนะทุกคนนะนู่นเขาเอาไปแล้ว
เขาขอบคุณด้วยนะ
อ๋อเขาขอบคุณด้วยเขาขอบคุณด้วยนะทุกคนนะ เขาขอบคุณเราด้วยนะ โอ้
กินกินกิน ระวังระวังระวังตกตก
ระวังตกนะ พี่บุญเราให้เขาลงมาเล่นน้ำตรงนี้ได้ป่ะ
หาเขาจะไปหาผลไม้ต่อเขาไม่มาเล่นน้ำหรอก
เขา อ๋อเขานั่งกินหู
เนี่ยเขานั่งกินอยู่เนี่ย
นู่นเขานั่งกินนะทุกคนนะนู่น
โอ้ ขึ้นมาได้ยังไงสูงมากเลยนะเนี่ย
ใช่
สูงมากเลย
สูงมากนะทุกคนนะ
ฮะ
อ๋อเขาชอบกิน
เอาเลยเอาเลยกินเลยกินเลย
เหมือนเขาเจอแต่พวกผลไม้พวกลูกมะเดื่อนะ
เขาก็ พยายามจะแบ่งให้เรากินด้วยนะ
ใช่อ๋อ
กินกินกิน เมื่อกี้เหมือนจะหาลูกลูกไม้อะไรไม่รู้อะ
ใช่ผมที่แรกผมนึกผมเห็นลูกไม้ร่วงผมไม่ได้คิดไม่คิดว่าเขาจะขึ้นต้นไม้แล้วไอ้เขาเก็บกินนะ นี่ทุกคนต้นไม้เนี่ยลูกไม้ต้นไม้เนี่ย
เราอาจจะต้องพาเขากลับไปที่เขามาหรือเปล่า
ลูกมะเดื่อ ฮะ
เมื่อกี้กลับถูกใช่ไหม กลับถูกใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับทางนี้ทางนี้
อ๋อ
เพราะว่าเขาเดินอ้อมเข่ามา อ๋อ
ดูเขาชอบมากนะทุกคนนะดูดูดู
เมาคีนี่เก่งมากๆเลยนะ
เมาคี
คือแบบเดินในป่าแบบเชี่ยวชาญมากเลยนะ
เขาเป็นเหมือนเอ่อ
รู้ว่าตรงไหนมีผลไม้นะ
เป็นเหมือนอ่า ครึ่งคนครึ่งลิงไหมพี่เมาคี
ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้น
อ๋อเขาเป็นคนป่านะทุกคนนะเมาคี
เออเอาไปกินเลยเอาไปกินเลยเอาไปกินเลย
พี่บุญของเรากำลัง
เฮ้ยเขาขอบคุณด้วยอะแบบนิสัยดีมากๆเลย
ใช่ นิสัยดีมากครับทุกคนนะ พี่บุญเขากำลังเจรจาอยู่นะทุกคนนะ
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลงไปก่อนนะเดี๋ยวลง
อ๋อเขาจะลงมาด้วยนะทุกคนนะ
จะลงมาด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราเราขอตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวให้เขามาเล่นอยู่ตรงนี้ พี่บูลกำลังลงมา เดี๋ยวเราก็จะหาพื้นที่ตั้งกล้องนะ
โคตรชันอะ
ใช่เขาลงมาได้นะทุกคนนะ
ชันมากอะ ลงมาได้ป่ะ
นี่ นี่ บูลกำลังลงมานะทุกคนนะนี่ สูงมาก เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ห่างๆนะ กลัวเขาเห็นกล้องแล้วเขาก็จะตกใจนะทุกคนนะ
ใช่ใช่เขาจะตกใจ
ใช่ครับ เนี่ยตอนนี้ก็เป็นแม่น้ำนะทุกคนนะน้ำใสมาก
เดี๋ยวมูถอยไปนิดนึงเดี๋ยวเขาตกใจนะ
แล้วก็กลัวเขาตกใจนะทุกคนนะผมไม่อยากไป
นี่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 
ไม่อยากไปใกล้เขานะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ห่างๆนะทุกคนนะ แล้วให้พี่บุญไปเจรจาว่าเขาสอบถามว่าเขามาจากไหนนะครับทุกคนนะ
น้ำน้ำเดี๋ยวต้องให้น้ำเขากินด้วย
อ๋อให้น้ำผมต้องเอากล้องออกห่างๆนะ
เมื่อกี้ อ๋อเขาบอกมีน้ำเออ
อ๋อเขามีน้ำกินไม่ต้องพี่บุญพี่บุญ
นี่นี่เอานี้เอานี้เอานี้
เราเอาให้น้ำสะอาดเขากินก่อนดีกว่าถ้าเขาไม่มีค่อยว่ากัน ใช่ครับผม ผมไม่อยากเอากล้องเข้าไปใกล้นะ อ๋อ เขากิน พี่บุญกิน อ๋อเขาชอบ เขาไม่เคยกินน้ำบริสุทธิ์ไง ส่วนมากจะเป็นน้ำตามลำธารเนี่ย แต่ว่าเขาก็อยู่ได้นะเพราะว่าเขาปรับในอ่าปรับสภาพในพื้นที่ได้นะทุกคนนะ ก็คือพวกกระเพาะเขานี่คือรับ
มาพี่มะกอก
รับได้นะทุกคน
มะกอกมีมะกอก
อ๋อมีมะกอกป่าด้วย
อืม
อ๋อมะกอกน้ำใช่ไหม อ๋อ
กอก
มะกอก ตอนนี้ผมก็อยู่ห่างๆนะผมไม่กล้าเอากล้องไปใกล้นะทุกคนนะ
เปรี้ยวนะ
ผมกลัว
อืมร้อนนะ
ผมกลัวผมกลัวไม่กล้าเข้าไปใกล้กลัวเขา กลัวกล้องนะทุกคนนะ
ถ้าเขาจะตกใจไงเพราะพวกนี้เขาไม่ค่อยคุ้นชินกับเราอะ
ใช่กลัวเขาตกใจ ใช่ครับทุกคนนะตอนนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะทุกคนนะผมจะอยู่ห่างๆแล้วก็ รอดูอยู่ห่างๆนะ พี่บุญแก คุยน่าจะคุยรู้เรื่องนะทุกคนนะ พี่บุญน่าจะคุยรู้เรื่องนะโอ
อ๋อเขาบอกว่าลูกแบบนี้ข้างบนก็มี
้ อ๋อ อยู่ตรงข้างบนก็มีใช่ไหม
ใช่ใช่ข้างบนไกลๆป่านู้นน่ะ
อ๋อ อยู่ข้างบนก็มี
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ใช่ โอ้
เฮ้ย น่าสนใจน่าขึ้นไปดูมากเลยนะมู
ใช่ครับ
มูมู มู
ครับพี่
เดี๋ยวมูตั้งกล้องแล้วก็เข้ามาคุยกับเมาคีก่อน
อ๋อเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อนนะพี่เนาะผมก็กลัวนะทุกคนนะผมไม่กล้าเข้าไปใกล้เขาแล้วผมก็จะตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งไว้ตรงไหนได้พี่ ตรงนี้เห็นป่ะไม่รู้ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้นะทุกคนนะ ขอตั้งกล้องไว้นี่ตรงนี้ก่อน
เขากินใหญ่เลยนะเขากินใหญ่เลยอะมู
อ๋อ เขาอร่อยไงพี่
ใช่
เดี๋ยววันหลังต้องหาผลไม้มาฝากเขานะ
อืมตอนแรกเดินมานะก็คิดว่าอะไรมันตกลงมาอ๋อนั่นแหละเป็นลูกแบบ
ใช่
ผลไม้ชนิดหนึ่งอะ
อืม
ลองวางตุ่มอ๋อผมไปดูอ๋อเจอเมาคลีเฉย
ผมก็จะเข้าไปใกล้ๆนะทุกคนนะครับ
หมูค่อยๆเข้ามานะ ค่อยๆเข้ามานะจะตกใจนะ หมูหมูเขาตกใจอ่ะ
เหมือนเขาไม่กล้า อยู่ใกล้ผมนะพี่นะ โอ้โหไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวหมูลองเอาผลไม้เข้าไปให้เขาใกล้ๆนะเขาจะได้ผูกมิตรกันไว้
ไม่ค่อยผมไม่ขอแล้วนะ
จะได้ผูกมิตรโอเคเป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตร
นี่นี่กินได้กินได้ อืม อืม
เมาคี เมาคีไม่รู้ไงว่าลูกนี้มันคือลูกอะไร
อืมเขาบอกว่าข้างบนของเขาก็มีเปรี้ยวๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าจะสายพันธุ์เหมือนกันหรือเปล่านะ อืม
เหมือนเป็นมะกอกป่า น่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะหมู
อืมอืม
ใช่ไหมเมาคีลูกลูกนี้ใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่า ต้องเดินตามเข้าขึ้นไปอะจะเจอต้นนะ
อืม อืม อืม
อืมเพียบเลยเยอะเลยนะเยอะเลยนะเยอะ
แล้วข้างในนั้นน่ะมีพี่น้องเขาไหมพี่ข้างใน มีแบบนี้
นี่ผมก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะมูนะ
เหรอ
เมาคีแล้วเมาคีมีพี่น้องไหมพี่น้องพี่น้อง
มีพี่น้อง
ทำยังไงอ่ะ อ๋อ
อืม
อ๋อมี
เขาบอกว่าเขามีพี่น้องด้วยนะทุกคนนะ
ไม่มีอ๋อมีแค่นี้มีตัวแค่นี้ โหเมาคีมาไกลมากเลยนะ
ใช่
อ้อมเข้ามานู่นเลยเฮ้ย
คือของเขานี่ก็คือเขาอ่าเป็นพื้นที่ของเขาไงเขาสามารถไปได้ทุกที่ขอให้มีผลไม้ถึงไกลขนาดไหนเขาก็ต้องไปเพราะว่าความอยู่รอดของเขา เพราะว่าเขากินตรงนี้หมดแล้วเขาต้องไปหาที่อื่นเนี่ย
โอ้แต่เมื่อกี้ต้นไม้สูงมากเลยนะ
ใช่
ดูอะข้างบนอะ
เมื่อกี้ลูกอันนี้ตกไงเมื่อกี้
เนี่ยมีลูกไม้
มีลูกไม้อยู่
ถึงรู้ว่าเจอเป็นเมาคีนะ
มีปลาอ่ะ แต่พวกนี้เขากินปลาไหมพี่
ผมไม่เคยเจอเลยเคยเจอแต่กินผลไม้ แต่เมาคีนี่เก่งมากนะสู้กับ หลายๆคนได้ด้วยนะ
ส่วนมากตัวนี้นี่คือพละกำลังเขาแรงมากนะ
คนที่อยู่ในป่านะ
พวกลูกกระดุมมาเดือนเราก็กินได้นะเพราะว่ากระเพาะเขารับได้หมดเลย เพราะว่าถ้าคนธรรมดาเราไม่สามารถกินได้
โอเคครับเมื่อกี้กล้องผมมีปัญหานะครับมันตัดไปเองนะครับน่าจะข้อมูลในเครื่องเต็มนะ ไปมูเฮ้ยเมาคีไปไหนแล้วไม่รู้
เราไปพร้อมๆกันเลยพี่ เขาเดินไปแล้ว
โห
ตามไปดูกันเลยนะทุกคนนะ เขาจะหลอกเราเปล่าพี่
หืม
เขาหลอกเราไหม
หืมเมาคีไม่ลอกหรอกนิสัยดี
รู้สึกดี
ใช่ใช่ โหแต่ไปไวมากแล้วอุ้ยนู่นนู่นนู่นเมาคีอยู่นู่นเมาคีอยู่นู่น
อ๋อเนี่ยทุกคน
ไปไป อ๋อผมว่าที่เขาบอกอะไม่น่าใช่ผลไม้หรอกเขาบอกน่าจะบอกว่ามีน้ำตกสวยอะ
เขาบอกว่ามีน้ำตกใช่ไหมเฮ้ยสวยมากทุกคน
ใช่ เออนะ
เราเดิ มีน้ำแบบนี้ทุกคน โอ้น้ำลึกมาก
ก็เดินลุยน้ำมากับหมู่เอนะครับเพื่อที่จะตามเมาคีขึ้นไป อุ้ยข้างบนสวยมากจริง เป็นน้ำตกสวยเลยนะครับข้างบน
พี่เดี๋ยวไปดูนะ
เมาคีจะพาขึ้นมาตรงนี้นะครับพี่พี่
ไปดูว่าน้ำตกนี้สวยหรือเปล่า
โอ้เป็นถ้ำอ๋อ
เรื่อง
นู่นนะครับเมาคีอยู่นู้นนะ หมู่อ๋ออ๋อ อ๋อ
เราผมรู้ว่าเขาจะพาเราไปดูน้ำตกนะ สวยมากคุณ
สวยมากอะดูดิ
ดูทุกคนนะ
โอ้
เป็นที่อยู่อาศัยของเขานะตรงนี้
ใช่ครับ
เฮ้ยเขาไปได้ไงเนี่ยแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย
นั่นเลย
เขามีก้อนหินก้อนใหญ่โอ้เป็นสะพานก้อนหินเลยนะ
อืม
เดินลุยน้ำนี่นะ
โอ้เมาคีไปไวมากครับพี่พี่
ไปได้แล้วไปได้แล้ว เป็นบ้าน
เราจะตามเขาไปทันหรือเปล่านะ
รู้หมด
ผมก็เดินตามเมาคีมานะครับที่จะเข้ามาในป่านะครับโอ้ อ๋อเขาบอกว่าข้างบนมีอีกมู ข้างบนมีน้ำตกสวยเขาบอก
โอ้
โอ้ไปไวมากเลยดิไปยังไงก่อน
โอ้ไต่ไปแล้ว เราตามไม่ทันเลยอะ
โอ้ ใช่ โอ้
มีตัวลื่นนะทุกคน คือ
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับตรงนี้นะ โอ้เมาคีพามาดูน้ำตกนะครับน้ำตกสวยจริงๆครับ
ทางแล้วก็ สะพานข้าม
เฮ้ย เฮ้ยเมาคีระวังนะโอ้ น้ำตกสวยเลยนะครับ หมูเอมาได้เปล่า โอ้โดดไปนู่นเลยอะ อ๋อ นี่นี่ผมเจอแล้วนี่ น่าจะเป็นลูกไอ้นี่ที่เขาบอกอะมู
อ๋อใช่ไหม
ใช่เป็นผลไม้แต่ข้างในมันจะมีไอเขาเรียกอะไรอะ
อ่าเป็นเม็ด
เป็นเม็ด
เป็นมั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 นหน่อย
มันๆ ใช่ใช่ อันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม อ๋อ เขาบอกต้นมันอยู่ข้างบนนู้นนะ เขาจะไปตรงนู้นนะครับพี่พี่ โอ้ผมคงตามไปไม่ไหวแล้วล่ะ
ตัวมันลื่นหรือเปล่าพี่เนี่ย
อืม
จะไปเข้าน้ำอ่ะ
โอ้ ผมคงจะตามเมาคีไปไหวหรือเปล่านะ
โอ้ยยิ่งเข้ามายิ่งสวยนะพี่เนาะ
โอ้ เมาคีไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อืม
เราตามไปไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่ามันดูแบบนี้มากเลยนะ โอเค
น่าจะเป็นบ้านเขา
ก็เดี๋ยวพี่พี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะ ตามเมาคีไปอีกสักพักหนึ่งนะครับก็ จะยังไม่ถ่ายรูปจะยังไม่ถ่ายวิดีโอนะเพราะว่าดูพื้นที่ดิมันถือกล้องยากมากๆเลยนะครับ ก็หากมีอะไรที่แบบเป็นช็อตสำคัญสำคัญก็จะอัดวิดีโอมาให้พี่ให้พวกพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูนะครับตอนนี้เมาคีก็เดินไปเดินมานะเหมือนอยากจะขึ้นไปข้างบนนู้นมากเลยนะ
แต่ว่าเรากลัวมันลื่นไง
โอเค เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีลูกอะไรไม่รู้นั่นแดงๆนะ
ข้างบนเนี่ย
อ๋อน่าจะต้นนั้นหรือเปล่านะ เห็นไหมเห็นไหมที่ห้อยลงมาน่ะ
เออไปดูสิวะ
เออ ขึ้นไปไม่ได้ดิ
ไปทางไหนได้
ไปได้เหรอ
ได้ที่ได้
อุ้ยโหเมาคีไปนู่นแล้วอะ โหหมูเอไปทางนู้นแล้ว
ตามใจ
โอ้ นู่นไปกันนู่นแล้วนะครับ เดินเลาะก้อนหินไปนะ
เดินยากอ่ะทุกคน
อ๋อนู่นไงนู่นไงน่าจะเป็นผลไม้ที่เขาบอกอะลูกแดงๆเห็นป่ะมู นู่นนู่นนู่น หมูเอขึ้นไปนู่นแล้วนะครับนะครับมันจะมีผลไม้ลูกแดงๆอยู่นะ มูมู ลองเด็ดขึ้นให้ดูหน่อยเด้อ ลูกแดงๆอะ
ที่ลูกนี้กินได้ด้วย
ฮะ
เขาเรียกลูกอันนี้บอกไอ้ภาษาอีสานเขาเรียกไอ้นั่นไง
กินได้ไหม
ได้ไหมมาอร่อยอร่อยกินกันอร่อย
อุ้ยเดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ ว่าลูกนี้อร่อยมากๆเลยนะพี่พี่
อร่อยเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยผมขึ้นมาได้แล้ว โอ้ โห โคตรยากอ่ะโอ้ ผมขึ้นมาได้แล้วนะครับเฮ้ยมันคือลูกอะไร
เขาเรียกลูกไอ้ ไอ้แถวบ้านผมเขาเรียกไอ้นั่นไงไอ้
ตะขบเหรอ
ภาษาอีสานเขาเรียกไอ้บอก อะไรไม่รู้แต่กินได้อะ
โอ้
กินได้กินได้ไอ้โอ้ขายโลแพงนะพี่นะ
เหรอ
ใช่
นี่ครับเมาคีเอามาให้นะ
อืม
ลูกอะไรอะ
กินได้พี่
เหรอ อุ้ย เหมือนตะขบเลยอะ
คือมันแก่แล้วนะทุกคน
อ๋อ นี่ครับเต็มต้นเลยนะพี่ๆนะ
เขาเรียกอ่า
อุ้ยนู่นหลายต้นเลยอะดูดิ ตรงนู้นมีหลายต้นเลย
เขาเรียกลูกอะไรวะนม เนี่ยทุกคนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะทุกคนนะ
ใช่ ถ้าใครรู้จักว่าลูกนี้เป็นลูกอะไรนะครับก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ โหเต็มเลยนะหมูเนาะ
ใช่ใช่ กินได้นะทุกคนเขาเรียกไอ้แบบ
โห นี่ครับเต็มเลยนะครับ อันนี้คือเมาคีอยากให้ขึ้นมาดูนะครับว่าลูกอะไรนะ โคตรลื่นอ่ะ นี่นี่เต็มต้นเลยนะพี่พี่ นี่ครับ เต็มเลยอ่ะ ผลไม้มหัศจรรย์เลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
นี่นะครับ เต็มต้นเลยเอ้า เมาคีไปแล้ว
เต็มเลย
อ๋อเขาบอกว่าตรงนี้มีเต็มเลยนะ
ก็คือสามารถกินได้ครับ
อืม โหเก่งมากเก่งมากเมาคีเก่งมาก โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้ เมาคีนะครับก็ได้พามาพบผลไม้ไม่รู้ว่าผลไม้อะไรเหมือนกันนะครับแต่รู้ว่ากินได้นะ พี่นี่ครับหมูเอมกำลังกินอยู่เลยนะ นี่นี่ โอ้หวานเลยใช่ไหม
มันจะออกเปรี้ยวๆเหมือนใน
เหมือนคล้ายๆลองกอง
ภาษาอีสานเขาเรียกบักอะไรวะ นมวัวนมอะไรไม่รู้
อืม
เนี่ย
อืม น่าจะอร่อยนะครับ
รสชาติออกเปรี้ยวๆนะทุกคน
โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะนั่งทานผลไม้ตรงนี้กับ หมูเอแล้วก็ เมาคีก่อนนะครับแล้วก็หากมีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะถ่ายมาให้พวกพี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับโอเค
ใช่ครับ
ก็ หากชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะโหวันนี้รู้สึกว่าว้าวมากเลย
ใช่ครับ ใช่
เมาคีนะพามาเจอผลไม้ที่แปลกผมยังไม่เคยกินนะหมูอันเนี้ย
ใช่มันกินได้เขาเรียกไอ้นมนมวัวหรือไอ้บักผีพวน
อืมมีเต็มเลยอะ
เออพี่เขาเรียกบักผีพวนหรืออย่างสักอย่างอ่ะ
อ๋อ
พี่รู้จักใครที่สายสายเกิดบักผีพวนหรืออย่างสักอย่างอ่ะ
เหมือนผมเคยได้ยินอยู่นะครับ
ใช่
โอ้ตรงนู้นก็มีเป็นเต็มเลยนะ
โอ้เต็มต้นเลยที่นู่นแดงขึ้นไปนู่นเลย
ใช่โห เต็มต้นเลยนะพี่ๆนะ
ก็เป็นพื้นที่ที่อ่าอุดมสมบูรณ์มากนะที่เขาอยู่นะ
ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บผลไม้ก่อนนะครับ